โอเคฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยกันเลยนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพาคุณผู้ชมไป วิธีหาวิธีเปิด Roblox 2 หน้าจอนั่นเองก็มันเป็นวิธีอะไรที่ง่ายๆมากบางคนก็ไม่สามารถเปิดได้นะคือมันง่ายจริงๆนะก็ไม่รู้แล้วแต่คอมของคุณผู้ชมนะฮะแต่ส่วนใหญ่ผมรับประกันไม่ใช่รับประกันดีผมค่อนข้างเชิงว่าจะเป็นว่า Windows 10 เนี่ยน่าจะเปิดได้มากกว่านะใครที่ยังเปิดไม่ได้ก็ไปหาลง Windows 10 ที่ ร้าน JNB แล้วกันเนาะก็เป็นที่ตามห้างพวกเซ็นทรัลยังไงอย่างเงี้ยก็ไปลงมาเปิดได้นะฮะก็ถ้าเปิดไม่ได้ก็ คุณก็ น่าจะดีใจนะได้ Windows ใหม่ก็ลง Windows ก็น่าจะไม่แพงประมาณช่วงผมลงประมาณ Windows ก็ประมาณ200นี่แหละนะก็โอเคก็ลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ ด้านใต้วิดีโอนะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ก็ขั้นแรกก็คลิกมันด้านใต้นี่เลยมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหมตั้งแต่ปี 2021 นะวิดีโอเนี่ย โอเคก็วิธีดาวน์โหลดก็พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะฮะก็ผมจะดาวน์โหลดไว้เลยก็ดาวน์โหลดเนี่ย พอมันดาวน์โหลดเสร็จก็บางคนไม่สามารถดาวน์โหลดได้นะฮะก็จะเป็นแบบรูปตัว i หรือแบบโปรแกรมกำจัดไวรัสหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ให้ไปปิดมันก่อนนะก็ส่วนวิธีปิดมันลึกเหลือเกินผมยังไม่สอนละกันถ้าใครเปิดไม่ได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกมาแล้วกันนะวิธีปิดเนาะโอเคพอโหลดมาเสร็จแล้วก็ เปิดโปรแกรมมันได้เลยฮะก็อันนี้ปิดทิ้งไปเลย อันนี้ก็ปิดทิ้งไปเลย ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาเปิดโปรแกรมพอเราดาวน์โหลดมามันก็จะอยู่ในไฟล์ให้เราออกมาจากในไฟล์ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะฮะเห็นไหม ตัวนี้เปิดขึ้นมาเลยนะฮะ เปิดมามันจะได้หน้าตาแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต เอาไว้ตรงนี้แล้วกันมันจะได้เห็นชัดนะ โอเคก็เลือกมาสักเกมใดเกมหนึ่งนะฮะก็เป็นเกม เกมอะไรดี ยอดนิยมก็คือ Blox Fruits นะฮะก็โปรเยอะชี้หายเลยก็ผมไม่ได้เข้ามานานนะก็ไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ผมติดงานนะเช่นเวลาทำงานขึ้น8โมงเช้าออก2โมงเช้ากลับมานอนไม่ได้ทำอะไรนะมนุษย์เงินเดือนนะฮะเขาเรียก โอเคก็ เรากดคลิกเข้าไปเลย คือ สำหรับผมนะยังไงก็ติด2จอแน่นอน3จอก็ได้ ไม่ต้องไปปิดโปรแกรม Anti Virus มันนะฮะก็ไม่เกี่ยวกันนะปิด เฉพาะ ตรวจสอบดาวน์โหลดโคมเท่านั้นนะใครที่ดาวน์โหลดตรงนี้ไม่ได้นะตัวโปรแกรมมันไม่ได้นะฮะ โอเคเราเข้ามาแล้ว <coughs> ขออภัยนะฮะก็ไอใส่ไมค์แล้ว โอเคเราไปหาอีกรหัสเลยแล้วกันเนาะก็โอ้ขออนุญาตบังชื่อไว้หน่อยเลยแล้วกันนะก็ เราไปหาอีกรหัสก่อน ตอนนี้ผมคุมออกจากระบบอยู่นะฮะก็ ล็อกอิน หาอีกรหัสหนึ่ง ตอนนี้เน็ตผมช้านะฮะก็ พักนี้ไม่ได้จ่ายค่าเน็ตแล้วด้วย รอไปก่อนนะฮะก็ โอเค น่าจะเข้าไม่นาน โอเคพอเรามาหน้านี้แล้วเราก็สามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรนะแต่ผมไม่เอาเกม Blox Fruits นะฮะเพราะว่าเพื่อเป็นการยืนยันว่ามันเปิดได้ Roblox 2หน้าจอจริงนะฮะก็เสียงเกมดังเข้าแทรกผมขออนุญาตปิดเสียงก่อนโอเค มีบางคนก็เปิดไม่ได้นะแต่ ผมว่าน่าจะเปิดได้ถ้าเปิดไม่ได้แต่ผมมีวิธีเปิดอีกวิธีหนึ่งอยู่สำหรับ Windows 10 นะโอเคก็เดี๋ยวต่อจากอันนี้เลยแล้วกัน อีกเกมหนึ่งเราจะเปิดเป็นเกมอะไรดี <coughs> อีกเกมหนึ่ง มันมีเกมอะไรน่าเล่นบ้างฮะคุณผู้ชม เปิดเป็นเกม เอาเกมนี้เลยแล้วกัน เกมนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะ เกมอะไรก็ไม่รู้โอเคแต่เป็นวิธีสาธิตแล้วกันเนาะว่ามัน เปิดได้ก็ ก็เปิดได้นะฮะไม่หลุดนะโอเคเนาะ จะเปิดแล้วแต่คุณผู้ชมนะถ้าแรมคุณผู้ชมไหวเปิดสัก8จอก็ไม่มีใครว่าคุณผู้ชมนะ <laughs> โอเค ไม่หลุดนะ โอเคนะฮะก็เป็นว่าไม่หลุดนะฮะก็เปิดได้กันเลยทีเดียวเชียว สำหรับ ใครที่ยังเปิดไม่ได้นะก็ ผมก็ไม่รู้วิธีแหละแต่ผมมีวิธีอยู่ถ้าเป็นผมนะผมจะไปลง Windows 10 ใหม่ที่ร้านตามที่ผมบอกกันละ JIB นะฮะก็มันเปิดได้นะผมไปลงมาแต่ก่อนมันก็เปิดไม่ได้ผมไปลงมามันเปิดได้นะฮะโอเค จบวิธีแรกเป็นวิธีนี้นะสำหรับ Windows 10 นะ Windows 10 เท่านั้นที่ทำได้นะฮะวิธีต่อไปปิดไปเลยแล้วกัน มันก็จะเด้งออกนะฮะ โอเคส่วนวิธีที่2นะฮะก็ มาเริ่มกันเลยนะครับคุณผู้ชมก็คลิกเข้ามา รูป Windows นะฮะ เราก็จะเห็นคำว่า Microsoft Store นะฮะคลิกเข้าไปสำหรับ Windows 10 เท่านั้นนะฮะ Windows อื่นไม่มีหรือว่า Windows อะไรก็ไม่รู้นะ สำหรับ Windows 10 เท่านั้นนะฮะมันจะเห็นคำว่าเกม Blox Fruits เลื่อนลงมานะฮะก็จะ ไม่ใช่ Blox Fruits Roblox เมื่อกี้เข้าจากเกม Blox Fruits ฮะคลิกเข้าไปเลยฮะก็เป็น มันจะเป็นวิธีการไอเนี่ย ดาวน์โหลดมานะฮะก็ดาวน์โหลดก็พอคุณผู้ชมดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะติดตั้งแล้วมันจะมีคำว่า Play นะก็สามารถคลิกเข้าไปเล่นได้เลยมันก็จะล็อกอิน เหมือนหน้าเว็บปกติเลยนะฮะก็ล็อกอินรหัสคุณผู้ชมก็เข้าเกมได้นะฮะ <coughs> ขออภัยนะฮะก็อันนี้จะเป็น เปิดได้แค่จอเดียวนะ สำหรับเข้าผ่านวิธีเกมนี้จะเปิดได้แค่จอเดียวนะฮะก็สำหรับใครที่ ยังหาวิธีเปิดโดยใช้โปรแกรมตัวนี้อยู่ผมก็จะไปหาวิธีมาให้ <laughs> เหมือนเดิมนะก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงด้วยการสาธิตลงเพียงเท่านี้ฮะโอเคฮะบ๊ายบายครับ